สวัสดีค่ะ 大家好。 สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ老师น้ำหรือว่าคุณครูน้ำอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เราก็จะมาพบกันในรายวิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ 3 บทที่ 3 แล้วเนาะที่เราจะมาเจอกันนะคะ 第三课 นั่นเองเนาะ บทนี้มีชื่อว่า 你喜欢吃什么水果 นะคะ อีกรอบนึงนะคะ 你喜欢吃什么水果 บทนี้ก็คือจะแปลว่า คุณชอบกินผลไม้อะไรนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ คำศัพท์ที่老师เตรียมมาให้เนาะวันนี้ คำแรกนะคะ 水果水果水果 คือผลไม้นะคะ ค่ะ ต่อไป 木瓜木瓜木瓜 คือมะละกอนะคะ ต่อไป 草莓草莓草莓 คือสตรอเบอรี่นะคะ นักเรียนออกเสียงตามไปด้วยเลยนะคะ มันจะได้จำได้เนาะ ต่อไป 菠萝菠萝菠萝 ก็คือสับปะรดนะคะ ต่อไป 葡萄葡萄葡萄 คือองุ่นนั่นเอง ต่อไปนะคะ 西瓜西瓜西瓜 คือแตงโมนะคะ ต่อไป 香蕉香蕉香蕉 ก็คือกล้วยนะคะ อันนี้ 芒果芒果芒果 ก็คือมะม่วงนั่นเอง ต่อไปค่ะ 山竹 อีกรอบนะคะ 山竹山竹 คือมังคุดนะคะ ต่อไป 苹果苹果苹果 คือแอปเปิลนั่นเองนะคะ แล้ว老师ก็มีคำศัพท์เสริมประจำบทมาให้เนาะอีก 3 คำนะคะ คำแรก喜欢喜欢喜欢แปลว่าชอบนะคะ ต่อไป吃吃吃ตัวนี้คือกินนะคะ และ什么什么什么แปลว่าอะไรนั่นเองนะคะ โอเค หลังจากที่เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยว老师จะพาพวกเรามาอ่านบทสนทนาเนาะ 老师เตรียมบทสนทนามาให้นะคะอ่านตามเลยนะคะ A เป็น A กับ B คุยกันนะคะ你好你好你在做什么你在做什么我买了很多水果我买了很多水果。你喜欢吃什么水果？你喜欢吃什么水果？ คราวนี้เรามาดูคำแปลกันนะคะ 你好 ก็คือสวัสดีเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะคะ A ก็เลยถามว่า你在做什么 คำนี้แปลว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่นะคะ B ก็เลยตอบไปว่า我买了很多水果 ประโยคนี้นะคะ แปลว่าฉันซื้อผลไม้มาเยอะแยะเลยนะคะ 买ตัวนี้แปลว่าซื้อเนาะ แล้ว B นะคะก็ถามต่ออีกว่า你喜欢吃什么水果 ประโยคนี้นะคะคือคุณชอบกินผลไม้อะไรนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ A ตอบว่า我喜欢吃苹果我喜欢吃苹果 B ตอบว่า B ก็เลยถามต่อนะคะว่า你喜欢吃西瓜吗？你喜欢吃西瓜吗？ A ตอบว่า我不喜欢吃西瓜我不喜欢吃西瓜 B 那我给你一个苹果那我给你一个苹果谢谢谢谢 เรามาดูคำแปลกันนะคะ จากที่เมื่อกี้เนาะ B ถามว่าชอบกินผลไม้อะไรใช่ไหมคะ A ก็เลยตอบว่า我喜欢吃苹果ฉันชอบกินแอปเปิลนะคะ B ก็เลยถามต่อว่า你喜欢吃西瓜吗ประโยคนี้แบบว่าคุณชอบกินแตงโมไหม A ตอบว่าอะไรคะ A ตอบว่า我不喜欢吃西瓜ฉันไม่ชอบกินแตงโมนะคะ B ก็เลยพูดไปว่า那我给你一个苹果ประโยคนี้นะคะ แปลว่า ถ้าอย่างนั้นฉันให้แอปเปิลคุณหนึ่งลูกนะ นะคะ A ก็เลยแบบว่า谢谢ขอบคุณค่ะหรือว่าขอบคุณครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นบทสนทนาที่เราซื้อเตรียมมาให้เนาะพวกเราสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของหลักไวยากรณ์กันบ้างนะคะ วันนี้หลักไวยากรณ์ง่ายๆเลยค่ะ เป็นหลักการใช้ปู้นั่นเองนะคะ ที่เราเจอในประโยคสนทนาเมื่อกี้เนาะปู้ตัวนี้แปลว่าไม่นะคะ แปลตรงตัวเลยแปลว่าไม่เนาะเป็นความหมายของการปฏิเสธนะคะ ปู้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคำกริยาวิเศษหรือว่า ฟู่สือนะคะ จะวางอยู่หน้าภาคแสดงเนาะ ตัวอย่างการใช้ 不 นะคะ อย่างเช่น 我不吃芒果 我不吃芒果 นะคะ 不 แปลว่าไม่เนาะ 吃 แปลว่ากิน 我不吃 คือฉันไม่กินนะคะ ฉันไม่กินมะม่วงนะคะ ประโยคต่อไป 我不喜欢他 我不喜欢他 นะคะ ฉันไม่ชอบเขานั่นเอง ตามตัวเลยเนาะ ต่อไป 我不想去医院 我不想去医院 นะคะ 不 เนี่ยแปลว่าไม่ 想 เนี่ยแปลว่าอยากนะคะ 去 แปลว่าไป 医院 คือโรงพยาบาลเนาะ 我不想去医院 นะคะ ฉันไม่อยากไปโรงพยาบาลนั่นเอง โอเค อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของบทนี้ที่คุณครูทำมาเป็นวิดีโอสำหรับให้พวกเราได้ทบทวนเนาะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เหล่าซือน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见 บ๊ายบาย。